หลาย ๆ ครั้งที่คิมเห็นเนาะการทะเลาะกันเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องเล็กกลางคืน you ดึงผ้าห่ม I ไปอะทำไมทำแบบเนี้ย I นอนหนาวอะเขาลุกขึ้นมาแบบ you เอาผ้าห่ม I ไปอีกแล้ว ผู้ชายพอโดนว่าโดนจี้เขาแบบเหมือนโดนต่อยอะถ้าเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ผ้าห่มจริง ๆ เนาะ
เราเข้าใจเขา ฉันมองในมุมของเธอได้ แล้วมุมของฉันล่ะ
ใครมอง <laughs>
ใครมอง ใช่ อันเนี้ยการ balancing ตรงเนี้ยคุณพิมพ์มีแบบ tips ให้ไหม
หลาย ๆ ครั้งที่คิมเห็นเนาะการทะเลาะกันเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องเล็ก ตอนที่คิมเรียนจะมีคู่หนึ่งเข้ามาทะเลาะเลยกลางคืน you ดึงผ้าห่ม I ไปอะทำไมทำแบบเนี้ย I นอนหนาวอะทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวมาบำบัดคู่เลย เพราะว่าโกรธมากทะเลาะกันบ่อย พอถึงเวลามันดูเป็นเรื่องเล็กแต่มันคือเรื่องใหญ่สำหรับเขาเพราะว่าผู้ชายดึงผ้าห่มปุ๊บผู้ชายหลับอยู่ผู้หญิงรู้สึกว่าเฮ้ยโดนกระชากไป you ไม่แคร์ I หรอแล้วแบบผ้าห่มไปอยู่กับพื้น you ไม่ลุกขึ้นมาเลยหรอแล้วพอผู้หญิงลุกขึ้นมาแบบโกรธอ่ะก็คนหนาวอ่ะคนตื่นมาหนาวมันก็โกรธเป็นปกติเขาลุกขึ้นมาแบบ you เอาผ้าห่มไปอีกแล้ว ผู้ชายพอโดนว่าโดนจี้เขาแบบเหมือนโดนต่อยอ่ะก็ I ไม่รู้ตัวพอ you ต่อย I เขาเนี่ยมันเป็นการ attack แล้วถ้าเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ผ้าห่มจริงๆเนาะมันคือเรื่องว่าคนคนนึงรู้สึกว่าเขาโดน attack พอเขาตื่นมาแล้วคนคนนี้พูดอย่างนี้กับเขาจี้จุดที่เขาผิดทั้งที่เขาไม่รู้ตัวแผลตอนเด็กเขาเกิดขึ้นมาเลย คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงลองเปลี่ยนการพูดได้ไหมถ้าเราต้องการให้เขาเข้าใจเรา เรามีหน้าที่ที่จะบอกเข้าใจไหมเพื่อที่จะไม่ไปสะกิดแผลนั้น แล้วแต่ว่าไอ้เจ้าเรื่องเล็กเนี่ยมันคืออะไร